พูดถึงการเลือกไซส์รองเท้าของ Xtep นะครับ ของ Xtep เนี่ยไซส์หลักที่ให้เราเลือกซื้อเนี่ยมันก็จะเป็น EU นะครับ อันดับแรกเราต้องรู้เท้าของเราเนี่ยยาวเท่าไหร่นะครับ เอาส้นชิดกำแพงนะครับ แล้วก็เอาไม้บรรทัดเนี่ยวัดนะครับ เนี่ยเราจะต้องวัดจากนิ้วที่ยาวที่สุดของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ย 255 mm นะครับ ก็คือ 25.5 เซน ผมก็จะเผื่อรองเท้าเนี่ยอย่างต่ำก็คือ 2 เซนที่มันจะเหลือพื้นที่ด้านหน้ามากกว่าความยาวเท้าของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยระยะที่ดีที่สุดของผมประมาณ 280 mm หรืออาจจะมากกว่าหน่อยหนึ่งแต่ไม่น้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันของผมก็คือ 280 นะครับ mm นะครับ จากเท้าจริงที่ยาว 255 mm นะครับ ก็จะตรงกับ EU เนี่ยไซส์ 44 นะครับ 280 mm เนี่ยมันคือความยาวด้านในนะครับ เพราะผมเอาแผ่นรองมาวัดเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 29 นะครับ แบบวัดลงไปตรงๆเลย แต่ว่าเท้าเราเนี่ยพอลงไปมันก็จะมีการเชิดนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ความยาวของตัวรองเท้าจริงๆเนี่ยก็ประมาณเกือบ 31 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ย mm เนี่ยมันคือความยาวด้านในนะครับ ส่วนรองเท้ายี่ห้ออื่นเนี่ยบางทีมันก็มีให้เลือกเป็น US บ้าง เป็น UK บ้าง เป็น EU บ้าง ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยคือเราก็จะต้องดูตารางของรองเท้ายี่ห้อนั้นๆที่เป็นแบบ mm นะครับ แล้วก็มาเทียบกับเท้าจริงของเรา เราต้องการจะเผื่อข้างหน้าเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับรูปเท้าของเราด้วย ถ้าพิจารณาดูในการเลือกไซส์รองเท้าให้มันฟิตเหมาะพอดีกับเท้าของเรานะครับ